ค่ะ ช่อง Wantanee and Winnie Story นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของมาจากไทยนะคะ อันนี้คือน้ำปูนะคะ น้ำปูแช่แข็งนะคะ นี่น้ำปูแช่แข็ง แล้วก็มีกล้วยสองหวีนะคะ นี่กล้วย กล้วยที่สวนนะคะ เนี่ย เกือบสุกหมด เกือบสุกหมด เสียดายก็เลยเอามา เดี๋ยวกินไม่ทันกัน เนี่ย มีหอมด้วย มีหอมแดงด้วย มีหอมแดง มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลาร้าด้วย มีหน่อไม้ดองค่ะ มีหน่อไม้ดอง เอามาพอได้กินเนาะ แล้วก็มีฟักทองค่ะ มีแต่ของหนักๆ ทั้งนั้นเลย มีฟักทอง แล้วก็มีหัวปลีหนึ่งหัว แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนค่ะ อันนี้มะพร้าวอ่อน อันนี้ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงก็ได้มานะคะ นี่ไข่มดแดงสองถุงนะคะ แช่แข็งก่อน มีไข่มดแดง แล้วก็มีทุเรียน มีทุเรียนด้วยนะ มีทุเรียนด้วย แล้วก็มีมะนาว ถุงเบ้อเริ่มเลยนี่ มะนาว มะนาวลูกใหญ่ๆ ถุงเบ้อเริ่มเลย มีมะนาว แล้วอันนี้ห่อหมกปลา ห่อหมกปลาเหมือนปลาซิวนะนี่ ห่อหมกปลานี่ได้มาด้วยจ้า ห่อหมกปลา ปลาขี้โพบ้านเฮานั่นละจ้า นี่ได้มานำเนี่ย นี่ห่อหมกปลาขี้โพ หมกมาแล้วจ้า นี่เดี๋ยวสิแช่แข็งจ้า หมกมาแล้วจ้า แล้วก็สิได้แมงจิ้งหรีดมานำ แมงจิ้งหรีด แมงจีซอน แมงดักแด้พุ้นน่ะ ได้มาหมด แมงจิ้งหรีด แมงจีซอน แมงสะดิ้ง แมงดักแด้ก็ได้มาจ้า นี่เบิ่งเนี่ย ของเอามากิน เอามากิน กะว่าสิบ่ซื้อของกินพุ้นนะ <laughs> แล้วก็มีนี่คือข้าวโพดจ้า มีข้าวโพดจ้า นี่ข้าวโพด ข้าวโพดไอ้เหนียวจ้า ข้าวโพดเหนียว เดี๋ยวสิต้มกินมื้อนี้ละ นี่ข้าวโพด สิต้มมื้อนี้ละ นี่ข้าวโพด ข้าวโพดได้มาหลายอยู่จ้า มีแต่แนวหนักๆ เนี่ย มีแต่แนวหนักๆ ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดมาพร้อมจ้า ตะไคร้ใบมะกรูดนำ แล้วก็มีปลาร้าสับมานิดนึงจ้า ปลาร้าสับก็มีจ้า มีทุเรียนกวนมาด้วยนี่ ทุเรียนกวนมาสองถุงจ้ะ ทุเรียนกวน ทุเรียนกวนสั่งทำเอง ทุเรียนกวน อันนี้มีปู อกปูจ้า มีอกปู อันนี้มีข้าวต้มมัดด้วยข้าวต้มมัดนี่ไง ข้าวต้มมัดก็หอบมาจ้ะโอ้แช่แข็งไว้ ข้าวต้มมัดก็เอามานำจ้า เอามาไว้จะกิน หาใบตองยากอยู่นี่ แล้วอันนี้คือข้าวต้มข้าวเหนียวจ้านี่คือข้าวต้มข้าวเหนียวจ้า เนี่ยเอามากินน้ำจ้านี่ ขอบคุณที่เขารับชมเด้อพวกเนี้ย ทุเรียนเดี๋ยวกินมื้อนี้เลยค่ะนี่ทุเรียนจ้าทุเรียน ห่อมานี่กินมื้อนี้กินมื้อนี้ ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณที่เขารับชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มีกุ้งแห้งด้วย มีมะม่วงด้วย มีมะม่วงด้วยมะม่วงดิบ นี่มีมะม่วงด้วย อันนี้ก็กุ้งอีกถุงหนึ่งก็นี่กุ้งแห้งอีกถุงหนึ่ง